ดีค่ะวันนี้เราก็มารีวิวสลามค่ะสลามนี้ค่ะ สนุกมากเลยยืดด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ จิ้มฟินนะ ไม่มากหรอก หรือไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะคะ คือแต่เราได้ยินอะ โอเคเราไปดูต่อไปกันเลย ที่จะไปจะเป็นสูตรแป้งเภสัช แข็งนิดนึง ถ้าแข็งก็ให้เราใส่น้ำนะคะ แล้วก็นวดก็ได้ หรือคนก็ได้ค่ะ หรือใส่อะไรก็ได้นะคะ ไปดูวิธีได้เลย นี่เสร็จเรียบร้อย ยืดนะอยู่ ยืดนิดนึง ยืดไม่บางสำหรับนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะคะ ติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย